เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันใน game Roblox นั่นเองอยู่กันใน map สตูดิโอเสียงเพลงนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะไปรับชมกันได้เลยโอ้โหมาถึงมีแล้วร้านเครื่องดนตรีแล้วเนี่ยมีร้านเครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลยแล้วเราจะไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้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 กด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 ดึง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 สับไปเลยสับสวิตช์แล้วแล้วเราก็โดดข้ามตรงนี้หนึ่งทีสองทีสามทีตรงนี้ให้เราหยิบของหยิบเลยจึงเสียบปลั๊กนั่นเองต้องไปหาปลั๊กนะครับทุกคนไปกันเลยจืบจืบจืบ โดดดึงดึงโดดดึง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 ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเสียบปลั๊กเลยตึงเก็บเทปกันเลยดีกว่าโอ้แล้วไม่เก็บเทปแล้วล่ะไปกันต่อเลยยูฮูตรงนี้ให้เราข้ามท่อไปนะครับทุกคนข้ามท่ออย่างงดงามจึ๊บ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 แบบนี้กว้างใหญ่ไพศาลสุดๆไปเลยล่ะทุกคนยากนะเนี่ยทำยังไงไม่ให้โดนเลยเนี่ยโอ้นี่ไงอย่างนี้ไงทำอย่างนี้เลยแล้วก็หลบซ้ายแล้วก็กระโดดข้ามถึงไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เลยไม่มีคำว่ายากเกินไปสำหรับเด็กไทยของเรานะครับทุกคนไปกันเลยดึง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 ตรงนี้ให้เราเป็นแสงเลเซอร์กระโดดไปเลยวูน lightsaber กระโดดจึงเสียงเพลงพาเราไปอยู่จุดสูงสุดโอ้โหแต่เรากระโดดแรงไปหน่อยนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่จึงแล้วก็ลอยไปตรงนี้เหรอจึงแล้วเราก็กระโดดมาตรงนี้หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาซิกแซกซิกแซกปุ๊บโอ้ขึ้นมาข้างบนเลยจึงตรงนี้กระโดดจึงโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยจึงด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 ึงตรงนี้เป็นลูกโป่งเหรอไม่ใช่ลูกโป่งเป็นก้อนหินนั่นเองทุกคนเป็นก้อนหินที่น่ากลัวสุดๆไปเลยใจเย็นนะก้อนหินตัวน้อยโอ้ทันไหมเนี่ยทันไหมทันพอดีเลยยูฮูไม่ยากเลยไม่ยากเลยไม่ยากเลยจริงๆหลบทางซ้ายหลบทางขวาหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังแล้วก็ตรงไปเลยจืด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 หลบซ้ายไปหนึ่งทีหลบซ้ายมาหนึ่งทีเอะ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 ไปกันเลยดีกว่าตรงไปเลยดีกว่าตรงไปเลยดีกว่าจึงดึงดึงจึงดึงดึงกระโดดไปเลยจึงจึงเรียบร้อยจึงตรงนี้ให้เรากดสวิตช์นะครับทุกคนปึ้งเรียบร้อยละกดไปแล้วอู้นแล้วเราก็ผ่านไปเลยจืดดึงจืดดึงเสียงเพลงแห่งความน่ากลัวกระหึ่มเสียงดังน่ากลัวโวยวายจูไปกันเลยดีกว่าจืดจืดจืดทำตัวให้เหมือนปลาหมึกตัวใหญ่นะครับทุกคนแต่เห็นนิดเดียวแต่เห็นว่าเราเป็นตัวเล็กนิดเดียวเองทุกคนยูฮูทำตัวไปเรื่อยๆอย่างนี้ชิวๆนะทุกคนชิวๆเลยกิ้งลงไปเลยกิ้ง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 โอ้ ลอยเสียงเพลงโอ้โหโดดข้ามมาโอ้โหดีเจตดหรือเปล่ามีอะไรเขียวๆอยู่ด้วยตรงก้นน่ะทุกคนดูสิเขียวๆน่าจะเป็นตดแน่ๆเลยตดเหม็นจริงๆเลยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวตรงนี้ให้เรารอจังหวะดีๆนะทุกคนฟืบเราก็ไปกันเลยไม่ยากเย็นเท่าไหร่จึ๊บ ตรงนี้เป็นลาวาว่าไงเพื่อนกระโดดไปอย่างนั้นเลยเหรอไม่กลัวโดนเหรอเพื่อนเราไปก่อนนะเพื่อนบ๊ายบายยูฮูไปแล้วจ้าบ๊ายบายกระโดดตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยต้องมองหลังก็กระโดดอยู่กับที่นะทุกคนไม่ยาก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 เลยอึ๊บอาจจะเป็นครั้งแรกของเราก็เลยดูยากนะทุกคนครั้งแรกของทุกคนก็น่าจะเล่นยากเหมือนกันหมดนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะอยากรู้ว่าทุกคนเล่นผ่านในกี่นาทีนะทุกคนมีเวลาจับข้างหน้าด้วยนะทุกคนฟืบกระโดดขึ้นไปเลยโอ้ติดบันไดขึ้นไปเลยต้องไปสับสวิตช์นะทุกคนปึ๊บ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 ตรงนี้ให้เรากระโดดจึงไปเลยไปเลยไปเลยไม่ยากไม่ยากไม่ยากจึงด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 ึงสับสวิตช์ตรงนี้เราก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมเพื่อที่เราจะได้เข้าประตูนะทุกคนเข้าประตูอย่างง่ายๆเลยประตูหุบเหา หุบเหานะทุกคนประตูหุบเหาลึก หุบเหาลึกนั่นเองทุกคนหุบเหาลึกรอจังหวะปึ๊บไปกันเลยมีลูกบอลกลิ้งมาขัดขวางเราเราก็แอบตรงนี้นิดนึงนะทุกคนแล้วก็รอลูกบอลหล่นลงไป รอลูกบอลหล่นลงไปแล้วเราก็นี่แอบตรงนี้ใช่แล้วล่ะเราต้องแอบตรงนี้นะเจ้าเด็กน้อยใช่เลยเราต้องแอบนะเพื่อนแอบกันเลยดีกว่าชูแล้วแกจะกระซิบทำไมฉันกลัวได้ยินน่ะทุกคนเดี๋ยวมันรู้ว่าเราแอบอยู่แถวนี้ทุกคนระวังไว้นะจืบตรงนี้ให้เรากระโดดกระโดดหลบจึงมีเลเซอร์ด้วยไม่ใช่เลเซอร์แต่เป็นลาวาลาวาร้อยละอุน่ากลัวจริงๆจึ๊บจึ๊บเราจะต้องเป็นผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์จึงเรียบร้อยผู้พิชิตยอดเขาตึง มีกำแพงหล่นลงมาทับเราแล้วก็ขึ้นไปแล้วเราก็ต้องหลบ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 ตึงโอ้ ตอนนี้ให้เราสับสวิตช์ซ้ายขวาแน่ๆเลยทุกคนไม่ยากเย็นตัวแตกซะแล้วแล้วเราก็ไปสับสวิตช์ทางขวาทางซ้ายทางขวาเราไปแล้วนี่เหลือทางซ้าย ฟืบสับสวิตช์เลยแล้วประตูก็จะเปิดขึ้นเรียบร้อยไม่ยากเย็นเท่าไหร่เลยนี่ไงไม่มีอะไรยากเลยจริงๆด้วยกระโดดไปเลยจึงแล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเป็นลาวาร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โห ดูสิทุกคนมีแต่ลาวาน่ากลัวจริงๆเลยแต่สีสวยดีนะทุกคนสีสวยสุดๆไปเลยล่ะไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยจุดดึงดึงดึงกระโดดจึงจึงจึงดึบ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 ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดกันเลยตรงนี้เราก็กระโดดถอยหลังแล้วก็กระโดดไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดถอยหลังแล้วก็กระโดดขึ้นมาทางนี้ชึบมีที่ให้เราเหยียบอยู่เรื่อยๆเลยทุกคนฟืบมาเลยมาเลยมาเลยกระโดดจึงเรียบร้อยแล้วผ่านมาได้เลยจึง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 กระโดดจึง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 กระโดดไม่ยากเลยไม่ยากเลยดีเจดีเจเปิดเพลงหน่อยดีเจดึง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 กระโดดไปเลยกระโดดไปเลยจึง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 ทางนี้คุ้นๆนะเนี่ยเคยมาหรือยังแล้วเนี่ยโอ้โหดูคุ้นๆมากๆเลยแต่ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กไทยอยู่ดีนะทุกคนไปกันเลยดีกว่าจืบตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหที่กลิ้ง ลงไปกิ้ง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 ฟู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 มึนหัวจริงๆเลยทุกคนโอ้แล้วตรงนี้เป็นกงจักรแน่เลยทุกคนกูกงจักรกงจักรกงจักรน่ากลัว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 จืดจืดดืดดึงตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหข้างหน้าเป็นกงจักรอีกแล้วน่ากลัวอีกแล้วน่ากลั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 วจริงๆน่ากลัวจริงๆกระโดดไปเลยจึงจึงจึงตรงนี้ให้เราไปทางซ้ายทางขวานะทุกคนเพื่อที่เราจะได้สับสวิตช์และให้สะพานออกมานะทุกคนเราจะเริ่มไปทางขวาก่อนเลยเพราะเราถนัดขวานะทุกคนชืบแล้วเราก็กระโดดไปเลยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยมาแล้วทุกคนมาอยู่ในจุดตรงนี้ปุ๊บสับสวิตช์เลยทุกคนแล้วเราก็พีชีพกันไปเลยดีกว่าโอ้นี่ไงเรามาเริ่มตรงนี้แล้วล่ะไม่ยากเลยนะครับทุกคนไม่มีอะไรยากเกินไปเราไปอยู่ตรงนั้นกันเลยดีกว่าฟิว มาแล้วทุกคนยูฮูกระโดดไปเลยจึงตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยก้อนหินสีขาวเหรอโอ้โหน่ากลัวจริงๆน่ากลัวบวกเท่ไปด้วยเลยนะเนี่ยแล้วเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนตามทางเรื่อยๆเหรอได้เลยกระโดดไปเลยจึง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 โอ้โหเริ่มมึนหัวแล้วสิเริ่มมึนหัวแล้วสิโอ้ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยให้เราปีนขึ้นไปข้างบนเหรอได้เลยไปเลยไปเลยไปเลยจืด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 ขึ้นไปแล้วตรงนี้แล้วเป็นที่อะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นแหลมๆเล็กๆเหรอให้เรากระโดดลงไปข้างล่างเพื่อเด้งดึงสินะได้เลยแล้วกระโดดไปเลยจึงโอ้เด้งดึงไหมเด้งดึงไหมจืดดึงกิ้งลงไปแล้วกิ้งรัวๆกิ้งรัวๆโอ้โอ้โอ้กระโดดมาเลยตรงนี้ให้เราหลบเลเซอร์เหรอได้เลยได้เลยเลเซอร์จึงดึงดึงจึงดึงดึงไม่ได้กินเราหรอกไม่ได้กินเราหรอกไม่ได้กินเราง่ายๆหรอกนะจูฮูยูฮูยูฮูยูฮูไม่ยาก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 เลยไม่ยากเลยโอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนใจเย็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 นหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนไปกันเลยไปกันเลยดึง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 รอจังหวะดีๆนะครับทุกคนรอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะแล้วไปเลยวุ้นไปเลยดึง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 ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยที่วิ่งไวแน่เลยจัดไปเลยทุกคนมาเลยปู้พลังเรามาแล้วพลังเรามาเราอยู่ดีๆเราก็มีพลังทุกคนชืบกระโดดไปเลยจึงโอ้พลังมาพลังเอ่อล้นพลังเอ่อล้นจากการฝึกนะครับทุกคนจากกะในตัวเราเริ่มมีเยอะนะครับทุกคนฟู้กระโดดไปเลยจู้ โอ้ไม่ยาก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 ตรงนี้ไม่ยากชืบก็กระโดดจึงโอ้นี่ไงมาเลยสูงเกินไปไหมเนี่ยสูงเกินไปหรือเปล่าบางครั้งน่ะโอ้โอ้โอ้ไปกันเลยไปกันเลยโอ้เกือบเลยเนี่ยทุกคนแต่เรามาพอดีพอดีพอดีกระโดดไปเลยจืบตรงนี้ให้เราทำอะไรแล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นที่สับสวิตช์แน่เลยทั้งคนมีทั้งหมดกี่สวิตช์แล้วเนี่ยหนึ่งจุด สองจุด สามจุดเหรอโอ้สามจุดนะครับทุกคนไปพร้อมกันเลยจะเริ่มจากทางซ้ายก่อนเลยดีกว่าซ้ายเขาว่าดีนะทุกคนเอาล่ะครับทุกคนเราสับสวิตช์เสร็จแล้วแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนนี้กันเลยดีกว่าโดดขึ้นไปเลยจึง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 ผ่าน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 ต้องผ่านต้องผ่าน ต้องผ่านต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ได้จืดจืดจืดต้องผ่านอย่างง่ายๆรอบเดียวรอบเดียวให้ผ่านเอารอบเดียวให้ผ่านเอาโอ้โหเราผ่านมาได้แล้วจริงๆด้วยไม่ยากเลยไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราอีกแล้วในโลกใบนี้จืบกระโดดไปเลยจึงล่วงลงมาแล้วล่ะโอ้แล้วเป็นอะไรล่ะเนี่ยดีเจตัวร้ายมาแล้วทุกคนดีเจตัวร้ายมาเลยเจ้าดีเจตัวร้ายมามามาเราอยากเจอมานานแล้วจึดึงดึงเราวิ่งไหวเราวิ่งไหวโอ้โหข้างหลังมีไอพ่นซะด้วยอย่างเท่เลยไอพ่นนี้จืดดืดดืดแล้วทำยังไงต่อทำยังไงต่อพ่นไอพ่นสองรอบเลยเหรอโอ้โหโดนเพื่อนนั่นน่ะเพื่อนโอ้โหนายสุดยอดมากเลยนายรอดพ้นจากแสงเลเซอร์ไปได้ยังไงเพื่อนทำได้ยังไงกันเหรอเนี่ยโอ้พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟรัวๆพ่นไฟรัวๆเลยเราแอบตรงนี้แหละจืดดืดดืดดึงดืดดืดดืดดึงมาเลยมาเลยมาเลยอึ๊บหมาปั๊มหัวใจดึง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 มีดนตรีในหัวใจเหรอได้เลยเดี๋ยวเจอเราไปเจอจังหวะเพลงล็อกของเราไปจืดดืดดึงเพลง rock and roll rock and roll จืดดึงจืดดึงจึงดึงแวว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 รอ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 มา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 เลยมาเลยมาเลยจืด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 โอ้ตรงนี้ทำอะไรต่อยเหรออู้ต่อยด้วยโอ้โหเป็นนักมวยหรือไงกันนายน่ะน่าจะเป็นนักมวยมาก่อนนะเนี่ยหล้มแล้วมาเลยจึงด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 ึงโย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 ไปเลยไปเลยไปเลยปึ้งเรียบร้อยล่ะแล้วจะทำอะไรต่อไปล่ะเนี่ยต่อยอีกแล้วเหรอโอ้โหไม่เท่าไหร่เลยนี่นาไม่เท่าไหร่เลยอุ๊บสีแดงแล้วต้องแอบต้องแอบต้องหลบต้องแอบต้องหลบแอบหลบแบบง่ายๆ easy easy ไปเลยจืดจืดโอ้ปล่อนไฟอีกแล้วพ่นไฟอีกแล้วหลบตรงนี้แล้วจะปลอดภัยไม่ยากเลยเท่าไหร่เลยทุกคนไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวเองหล้มลงแล้วแล้วตึงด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 ึงเราตื่นดึงอย่างเดียวเลยตึงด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 ึงรอจังหวะนะทุกคนแล้วเราก็มาตื่นดึงเรียบร้อยละคือฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรเราไม่ได้ละสิยูฮูพุ่งลงลาวาไปเลยแล้วก็ระเบิดเลยสู้ สมน้ำหน้าเจ้าดีเจอ่อนแอเอ้ยทุกคนเรามาถึงจุดจบแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะทุกคนบ๊ายบายฟิว